โห นี่มันอะไรเนี่ยป้า ฉันขอไก่ KFC นะ ไม่ใช่ไก่ตัวเป็นๆแบบนี้ ฉันขอใหม่ได้ไหม
ไม่ได้หรอก มันขอได้แค่คนละครั้ง
แต่นี่มันไก่เป็นๆนะป้า จะให้ฉันเอาไก่เป็นๆไปทำอะไรอ่ะ
ก็ใครใช้ให้เองบอกไม่ชัดแล้ว เอาไปเถอะไก่ตัวเป็นๆเนี่ยดีกว่าไก่ KFC ที่เองขออีก ไปไปไป ไปได้แล้ว จะได้ให้คนอื่นเขาเข้ามาขอบ้าง จะขออะไรล่ะพ่อหนุ่ม
ผมขอ iPad 1เครื่องครับ จะเอาไปลูกสาวเรียนหนังสือ
ได้เลย
โห เฮ้ย โอ้โห iPad จริงๆด้วย ขอบคุณนะครับป้า ขอบคุณนะครับ
แล้วคุณผู้หญิงอยากได้อะไรดีจ๊ะ
ฉันอยากร่ำรวยอะป้า ฉันอยากมีทองใส่เหมือนคุณนายบ้างอะจ้ะ
ได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย สร้อยทอง สร้อยทองจริงๆด้วยอะป้า
เป็นไง ชอบไหม
ชอบมากเลยป้า ขอบคุณมากนะจ๊ะ ไอ้
อะไรพี่แอนเรียกซะเสียงดังลั่นบ้านเลยเนี่ย
เฮ้ยแกดูดิ ดูอะไรนี่ดิ ดูดิ
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยพี่
เฮ้ย
อุ้ย อะไรของพี่เนี่ยตีแขนฉันทำไมเนี่ย
นี่แกตั้งใจดูให้ดีนะ มีอะไรแปลกๆปะมีอะไรปะแปลกๆ มีไหมดูดีๆดิ
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนอกจากสร้อยทองที่คอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ สร้อยทอง พี่ไปเอาสร้อยทองเส้นใหญ่แบบนี้มาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าพี่ไปขโมยเข้ามา อุ้ยอุ้ย
อีบ้านี่ ใครบอกว่าฉันไปขโมยเขามาล่ะ ฉันไม่ได้ขโมยใครทั้งนั้นแหละ
ถ้าพี่ไม่ได้ขโมยแล้วพี่ไปเอามาจากไหน
นี่ ฉันบอกเลยถ้าแกได้ฟังเรื่องนี้รับรองว่าเด็ดแน่นอน นี่ ตอนที่ฉันอะเดินกลับมาบ้านนะเว้ย ฉันเจอป้าแก่ๆคนนึงอะแก
คนแก่เนี่ยนะเรื่องแค่นี้ก็มาบอก
โอ๊ย ไอ้อย่าเพิ่งพูดแทรก ยังพูดไม่จบเลย ฟังต่อนะ ฉันเจอป้าแก่ๆคนหนึ่งเว้ย ยืนอยู่ที่ทุ่งนา แต่งตัวแปลกๆอ่ะกำลังตอกไข่อยู่อ่ะ แล้วก็มีคนอ่ะยืนต่อแถวขอพร แล้วเขาก็ได้อย่างที่ขออ่ะ ฉันก็เลยเข้าไปขอบ้าง อยากให้ฉันเนี่ยร่ำรวย ฉันขอให้ฉันมีทองใส่อ่ะ นี่แกดูดิ ฉันก็ได้สร้อยทองมาจริงๆเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
เชื่อที่ฉันพูดปะเนี่ย
โอ้โหพี่พูดมาแบบนี้ใครเชื่อก็บ้าแล้ว คนบ้าอะไรไปขอของที่อยากได้จากไข่เนี่ยนะ พี่ดูละครสั้นมากไปปะเนี่ยเผาๆหน่อยนะ อุ้ย
นี่ฉันจะลามปามใหญ่แล้วนะแก แกไม่เชื่อที่ฉันพูดเหรอ
นี่พี่ฉันจะบอกอะไรพี่ให้นะต่อให้พี่เอาเรื่องเนี้ยไปบอกคนอื่นเขาเขาก็ไม่มีใครเชื่อหรอกเขาจะหาว่าพี่บ้าเอาเลยดิ
นี่ถ้าแกไม่เชื่อใช่ไหมไปกับฉัน
นี่ทำไมผมต้องไปด้วย
เอ้าก็ไปดูให้เห็นกับตาไงว่าฉันน่ะไม่ได้โกหกป้าเขาให้จริงๆจริงๆไปไป ไป เอ้ยดีมากไอ้น้องรักไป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  นั่นไงไอ้เห็นปะป้าคนนั้นน่ะที่ฉันบอกแกอะ
โหไมโครเวฟ ไมโครเวฟจริงๆด้วย ขอบคุณนะจ๊ะป้า
เฮ้ย
เห็นไหมไอ้ฉันบอกแกแล้วว่าฉันไม่ได้โกหก
นี่มันเรื่องจริงเหรอวะพี่ นี่พี่แอน
ฮะ
ฉันว่าฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว
คิดอะไรวะ
พี่เห็นไอ้แผงไข่ที่อยู่ตรงนั้นปะ ถ้าเราไปซื้อแผงไข่ต่อจากยายป้านั่น แล้วเอามาตอกเอง คราวนี้แหละ เราก็จะได้ของทุกอย่างที่เราอยากได้ไงล่ะพี่
เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะไอ้ความคิดดีมากเลยถ้างั้นไป
เฮ้ยเดี๋ยวกันพี่แอน
อะไรอีกเอ้า
เราจะเข้าไปซื้อได้ไง ฉันไม่ได้เอาตังค์มาสักบาทนะงั้นเดี๋ยวฉันกลับบ้านไปเอาตังค์ก่อนนะ
เออว่ะลืมเลยพี่ก็รีบจนลืมเลยอะถ้างั้นแกกลับไปเอานะเดี๋ยวพี่รอตรงนี้
ได้พี่
รวยแล้ว
พร้อมแล้วจะพี่ไปกันเลยป่ะ
โอ้โหขอบคุณนะจ๊ะป้าขอบคุณมากเลยโอ้โหผมอยากได้รถไปตกปลาตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โห
อ้าว นี่แม่หนูคนเมื่อเช้านี่ ว่าแต่มาหาป้าเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะป้านี่น้องชายฉันเองจ้ะ เขาจะมาขอซื้อไข่จากป้าจ้ะป้าจะขายเท่าไหร่จ๊ะ
ไข่พวกเนี้ย ป้าขายให้ไม่ได้หรอก
ทำไมอะป้า หรือว่าป้าจะเก็บไว้ตอกให้ตัวเอง
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกพ่อหนุ่มไข่พวกเนี้ยมันขอพรได้แค่คนละ1 ครั้งเท่านั้นเอง
โอ้ยป้า ใครเขาจะไปเชื่อ นี่ ป้ากะจะเก็บไว้เก็งกำไรเองใช่ป่ะ นี่ป้า อยากได้เท่าไหร่บอกมาเลย ผมให้หมดเลย
ป้า ตกลงป้าจะขายไข่เท่าไหร่จ๊ะป้าอย่าคิดนานสิ
นี่ป้า ป้าอยากได้เท่าไหร่บอกมาเลยฉันให้หมดเลย เอาเงียบ งั้น100,000อย่างเงียบอีก งั้น200,000เลยป้า
ตกลง
เดี๋ยวป้า อย่าเพิ่งไป แล้วฉันจะมั่นใจได้ไงว่าไข่พวกเนี้ยได้ผลจริง
ถ้างั้นพ่อหนุ่มก็ลองอธิษฐานสิ่งที่พ่อหนุ่มอยากได้ ลองดูว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผล
งั้นฉันลองขอกระมังใบใหญ่หนึ่งใบแล้วกัน
ฮะ กะละมัง
งั้นพ่อหนุ่มก็เอาไข่ไปตอกเองเลยก็แล้วกัน
ไม่มีปัญหา ได้กระมังจริงด้วย โอเคป้า งั้น ป้าจะไปไหนก็ไปนะป้าไป
ถือว่าป้าเตือนพวกเธอแล้วนะ เดี๋ยวก็รู้เอง
ไอ้ยายป้านั่นไปแล้วเราจะขออะไรดีอะ
งั้นฉันว่าฉันจะขอให้พวกเรารวยรวยรวยไงพี่
เอ้ยถ้างั้นจะช้าอยู่ทำไมล่ะต่อไข่วิเศษเลย
งั้นฉันขอทองคำแท่ง หลายๆแท่งเลยนะ อ้าวเฮ้ย ทำไมกลายเป็นไข่ดิบอะแล้วทองคำแท่งฉันหายไปไหนเนี่ย
โอ๊ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะฉันก็งงเหมือนกับแกนี่แหละ
ไหน พี่แอน พี่ลองขอดิ
ฉันเหรอ
เออก็พี่นั่นแหละ
เออได้ ฉันขอทองคำแท่งหลายๆแท่งเลยนะจ๊ะ เฮ้ยทำไมมันเป็นไข่ดิบอ่ะ
โห เอาเฮ้ยแล้ว ทองที่คอพี่หายไปไหนอะ
เฮ้ย ทองหายไปได้ไงวะไอ้เฮ้ยทำไงดีอะ เฮ้ย
เหลือไข่อยู่อีกใบหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะขอพรให้ทุกอย่างกลับคืนมาเองพี่ ขอให้ทุกอย่างกลับคืนมาด้วยเถิด เฮ้ย ทำไมเป็นไข่ดิบอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ ทำไมสภาพแกเป็นแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย เสื้อสูทของฉันหายไปไหนเนี่ยพี่ เอาไงดีอะพี่
น่าดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเฮ้ย หรือว่า
หรือว่าอะไรพี่
ยายป้านั่นน่ะมันจะหลอกเราอ่ะ
นั่นสิพี่ ต้องเป็นฝีมือยายแก่นั่นแน่นอนเลยอะ พี่นั่นแหละ ฉันไม่น่าเชื่อพี่เลยเนี่ยดูสิเสื้อสูทที่ยืมมาก็หาย แถมยังต้องเสียเงินตั้ง200,000อีกอะทองก็ยังไม่ได้ พี่ต้องหาเงิน200,000มาคืนฉันด้วย
อะไรเล่า จะบ้าเหรอจะให้ฉันไปหาเงินจากไหนมาคืนน่ะ แล้วเนี่ย แผนเนี่ยมันเป็นความคิดของแกไม่ใช่เหรอจะให้ฉันมารับผิดชอบคนเดียวได้ไงอ่ะโอ๊ยบ้า
โอ้ย สวยจริงๆเลยเนี่ย ไปไงพี่ก็ต้องเอา200,000มาคืนฉัน
อะไรวะโอ๊ยไม่มีเว้ย
ไม่พี่ เอา200,000มาคืนด้วย
ไม่มี
ค่าเช่าชุดด้วยนะพี่ เอามาคืนด้วย
อะไรเราอะไรเราแกทำเองแกรับผิดชอบเองดิ
ก็พี่หลอกฉันมานี่นี่
ความคิดแกเนี่ย
ถือว่าฉันเตือนพวกเธอแล้วนะ และเดี๋ยวพวกเธอก็จะรู้สึก <laughs> นี่แหละนะ จุดจบของคนโลภมาก <laughs> อืมอืม
มีอะไรวะ
อ๋อพอดีผมได้ไก่มาฟรีอะครับเอาไปกินหน่อยไหม
ไม่กินเว้ย แล้วนี่ แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะทำไมเมื่อกี้ฉันไม่เห็น
ผมก็มาของผมปกติอะครับว่าแต่คุณอะคงไม่เห็นเองหรอกมั้งน่าจะมัวแต่คุยโทรศัพท์อะจะว่าไปแล้วเนี่ยไก่ฟรีนะครับแบ่งๆกันหน่อยไหมเอาไหม
เออมาก็ได้กำลังหิวอยู่พอดีเลย
อ่ะ
มา อร่อยไหมเนี่ย กินแล้วนะ
เออ
เข้าท่านะ
<laughs>
เค็มไปหน่อยนั่นน่ะ
เอาเหรอ ของฟรีอะกินไหมอะ
ง่วงนอนจังวะเฮ้ย
<laughs> กว่าจะหลับได้ แล้วนี่พี่แอนเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยชักช้าจริงๆเลย
เฮ้ย
โอ้
ฉันวิ่งมานะเว้ยไม่ได้ขับรถมา
จ้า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  งั้นเดี๋ยวช่วยยกไอ้หมอนี่ลงไปทิ้งข้างทางเร็วไป
เร็ว
เร็ว เป็นไงพี่หายเหนื่อยยัง
เออ ค่อยยังชั่วละ ว่าแต่งวดนี้เราจะเอารถไปขายที่ไหนดีวะ
ฉันว่านะพี่เราเอารถเนี่ยไปขายที่เต็นท์รถมือสองแถวนอกเมืองดีกว่าไหม
เออดีรีบไปเลย
เออพี่จะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้ครั้งที่แล้วที่เราขโมยรถไปปล่อยเนี่ยเป็นไงบ้างพี่
ก็ไม่ยังไงหรอกลูกค้าเขาชอบอ่ะน่าจะเป็นรถที่เพิ่งออกมาใหม่อ่ะถามทำไมอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไรจ้ะพี่
พวกแกสองคนไม่รอดแน่ <laughs> ไอ้เบไอ้แอน
ไอ้เก้านี่แกมาอยู่บนรถฉันได้ไงวะมันนั่งแอบเลยตรงนี้เนี่ย
กูอยู่ตรงนี้ยังไงมันไม่สำคัญหรอกแต่ตอนนี้เสี่ยเขารู้แล้ว ว่าพวกมึงสองคนอ่ะขโมยรถชาวบ้านไปขาย พวกกูก็เลยตลบหลังพวกมึง พวกมึงไม่รอดแน่
อะไรนะเสี่ยรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเหรอ โอ๊ยตายแน่กู
ถ้าไม่อยากจบชีวิตตรงนี้มึงรีบขับรถไปซะ เสี่ยเขารอพวกมึงอยู่ ไป ไป เสี่ยครับมาแล้วครับ
มากันแล้วพวกแก ไอ้เบ แกมันกล้ามากนะที่ทำอย่างนี้
ฉันไม่ทำอะไรจ้ะเสี่ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะฉันไม่ทำอะไรผิดเลยอะ
ไม่ได้ทำงั้นเหรอ ที่พวกแกไปขโมยรถชาวบ้านไปขายอ่ะ ฮะ แล้วคราวนี้ ยังจะรถฉันไปขายอีกเรื่องนี้แกจะว่าไง แล้วนี่ใคร เมียแกเหรอ
คนนี้พี่สาวฉันเองจ้ะคือที่ฉันขโมยรถเสียเนี่ยฉันไม่ได้ตั้งใจจะขโมยจ้ะ คือฉันจะ ไปถ่ายละครจ้ะ
เออใช่จ้ะพอดีว่าฉันกำลังจะไปแคสงานนะจ๊ะเป็นไงจ๊ะเสี่ยฉันแสดงเก่งไหมพอเป็นดารากับเขาได้ไหมอะ
ไอ้เด้ แกนี่มันแถหน้าด้านจริงๆเลยว่ะ
ไอ้ดิมแกมาแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยทำไมแกมาไวจังวะ
ทำไมน่ะเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะ แล้วรถฉันล่ะ อย่าบอกนะ หลวงครับเสี่ยมด ครับรถเสี่ยถูกขโมยไปครับ ครับ ผู้มันสองคนวางยาผมครับเสี่ย เสี่ยส่งคนมารับผมด้วยนะครับเสี่ย ครับผมขอบคุณครับเสี่ย โถ่ย นี่แกกล้ามากนะที่วางยาฉันน่ะ หน่อย
หยุดได้เดม เดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเอง จะไปไหนก็ไปไป
ได้ครับเสี่ย
ทีนี้ มาว่าเรื่องของเราดีกว่า แกคิดว่าฉันควรทำไงกับแกดีวะฮะ
เสี่ยอย่าทำอะไรฉันเลยนะนะไหนๆเสี่ยก็ได้รถคืนไปแล้วอะนะนะปล่อยพวกฉันไปเถอะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ใช่จ้ะเสีย คือพวกเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะเสียโทษพวกเราเถอะนะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ฉันได้ข่าวว่าพวกแกขโมยรถชาวบ้านไปหลายคันแล้วนี่ แกก็รู้นี่ ว่าตอนนี้ตำรวจกำลังเพ่งเล็งธุรกิจที่ฉันทำอยู่ และสงสัยว่าฉันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แต่ที่ฉันทำอ่ะฉันก็ไม่ได้เอาชื่อเสียไปอ้างเลยนะ
แต่มึงเป็นลูกน้องกูไงเบ ยิ่งมึงทำแบบนี้ ยิ่งทำให้ตำรวจบุกเข้ามาง่ายขึ้น กูคงต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกับพวกมึงละ
เสีย ฉันขอโทษนะอย่าเอาเรื่องเลยนะจ๊ะเสียฉันไม่ได้ตั้งใจ
ใช่จ้ะเสี่ยปล่อยพวกฉันไปเถอะนะนะนะแล้วอีกอย่างนึงอะฉันก็ไม่ใช่ลูกน้องเสี่ยด้วยอะฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่บอกเรื่องธุรกิจที่เสี่ยทำอะนะ
แล้วฉันจะไว้ใจพวกแกได้ไง
ไว้ใจได้จ้ะฉันสัญญาเลยต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ไปขโมยรถใครอีกแล้วเสี่ยฉันจะไม่ทำแล้ว
ฉันรู้แล้ว ว่าจะจัดการกับพวกแกไงดี เพื่อให้พวกแกไม่ต้องไปสร้างเรื่อง แล้วก็ปากโป้งเรื่องธุรกิจฉัน
ไป
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ปล่อยนะเว้ยจะพาไปไหนวะ
เดี๋ยว เฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ย
เฮ้ยไปไหนอะจับไปขอทานป่ะวะเนี่ย
เฮ้ยจะทำอะไรพวกฉันอะจะทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยเว้ย
ไป ไป
โอ๊ยเบ ฉันไม่ไหวแล้วนะเว้ยไอเสี่ยบ้านั่นน่ะมันจะให้เราขุดไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ยฮะ
โอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะพี่
ไอเบหรือว่าเราจะหนีดีวะโอ้ยฉันทนทำแบบนี้ไม่ไหวแล้วว่ะดูดิมือไม้ฉันด้านไปหมดแล้วเนี่ยผิวฉันก็พังไปหมดแล้วเนี่ยแก
โอ้ยพี่จะบ้าหรือเปล่าเสี่ยนี่เขามีอิทธิพลมากเลยนะพี่ต่อให้หนีทันเนี่ยนะเสี่ยเขาหาเราเจออยู่ดีอะ
โอ้ยแล้วแกจะทนทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือไงวะฮะยืนตากแดดร้อนก็ร้อนเนี่ยดูดิเนี่ยผิวพรรณมือไม้ฉันพังหมดแล้วแค่3 วันเนี่ยฉันก็เกินพอแล้วนะเว้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย อู้เหรอ ฮะ ถ้าทำงานไม่เสร็จไม่ได้กินข้าวนะเว้ย อาจจะได้กินนี่แทน
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยฉันเหนื่อยอ่ะร้อนด้วยพักแค่แป๊บเดียวเอง เว้ยไอเบไอบริการบ้าเนี่ยมันจะเฝ้าอะไรนักหนาวะงานการอย่างอื่นมันไม่มีทำหรือไงวะ เบ หรือว่า เราจะหนีไปให้โดนตำรวจจับดีวะ ต่อให้เราหนีไปอ่ะถึงเสี่ยมันตามเจออ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราให้ตำรวจจับไปอ่ะมันก็ดีกว่านี้นะเว้ย
จะดีเหรอพี่ตำรวจจับเลยนะ
เนี่ยหรือแกเนี่ยจะยอมทนทำงานแบบนี้ไปจนตายฮะร้อนก็ร้อนฉันไม่เอาด้วยหรอกนะเว้ยว่าไงตกลงเอาด้วยกันไหม
โอ้แล้วพี่จะหนีไปยังไงบริการดยืนจ้องเขม็งอย่างเงี้ย
ฉันมีวิธีเว้ย <laughs> พี่บริการสุดหล่อจ๊ะคือว่าฉันสองคนน่ะหิวน้ำมากเลยอ่ะพี่ช่วยไปเอาน้ำมาให้ฉันหน่อยสิ
ยังไม่ถึงเวลาทนไปก่อน
โอ้ยพี่ ฉันสองคนเหนื่อยมากเลยอ่ะแล้วแดดมันก็ร้อนมากเลยถ้าเกิดว่าฉันสองคนเป็นลมขึ้นมาพี่จะวุ่นวายเอานะ
เออเดี๋ยวไปเอาให้
จ้ะ
น่ารำคาญจริงเลยว่ะ
ไปไอ้เบ้หนีเร็ว
รออะไรล่ะไปพี่
แม่งเอ้ยหนีเหรอวะ มึง
ไอ้เบ้ แกว่าพวกมันจะตามเรามาทันปะวะ อะไรอะ
เฮ้ย พี่พวกมันวิ่งตามมาทันแล้วเร็วไปกันเร็ว
โอ๊ย เบ้รอด้วยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย คุณตำรวจคุณตำรวจจริงๆด้วย
นี่พวกคุณวิ่งหนีอะไรกันมา
คุณตำรวจคะช่วยจับพวกฉันสองคนไปทีเถอะค่ะ
เฮ้ยพวกคุณเป็นบ้าอะไรจะให้ผมจับข้อหาอะไร
คือพวกผมเนี่ยเป็นแก๊งขโมยรถอะครับที่คุณตำรวจตามหาอยู่ครับพวกเราสองคนเองครับ
นี่พวกแกสองคนพูดจริงเหรอ
จริงค่ะคุณตำรวจ
งั้นก็ไปเข้าคุกซะแปลกนะ ปกติโจรเนี่ยมันต้องวิ่งหนีตำรวจแต่พวกแกเนี่ยมาให้ตำรวจจับ ไป
ไปค่ะ
ไปเลยครับ